สวัสดีค่ะวรากรสมุนไพรนะคะ วันนี้ก็พาตะลุยดงว่านอีกแล้ว พอดีก็อ่าน หนังสือของคู่มือการดูว่านของสมาคม ว่านแห่งประเทศไทย ก็ เจอว่านชนิดหนึ่ง คือว่านดอกทองตัวเมียค่ะ ซึ่ง จริงๆ ถ้าเป็นในตำราโบราณเขาก็จะไม่ได้มีระบุเรื่องดอกทองตัวผู้ตัวเมียเนาะ แต่ว่าในตำราของอาจารย์โอภาสขอบเขต ซึ่งท่านได้สัมภาษณ์อาจารย์หล่อขันแก้วนะคะ ก็ได้พูดถึงว่านดอกทองตัวเมียเอาไว้ พอดีว่าเราก็ได้ว่านมาตัวหนึ่งในนามของว่านดอกทองตัวเมีย เราก็เลยอยากเอามาลองเทียบกันดูว่า จะตรงกับตำราของอาจารย์หล่อมากน้อยแค่ไหนนะคะ ว่านดอกทองตัวเมียในตำราของอาจารย์โอภาสขอบเขตได้พูดเอาไว้ว่า ลำต้นเป็นไหลออกสองด้านของลำต้น โดยมักจะ เจริญลงไปในดินก่อน แล้วงอขึ้นทีหลัง แต่เพียงเล็กน้อย เนื้อในของไหลสีขาวนวลมีกลิ่นหอม ก้านใบสีเขียวยาว 5-8 เซนติเมตร ด้านในเป็นร่อง ด้านนอกกลมนูน กาบใบสีเขียว โอบหุ้มกันเป็นลำต้นสูง 15-20 เซนติเมตร ใบรูปรียาว ขนาดกว้าง 6-8 เซนติเมตร ยาว 20-25 ปลายใบเรียวแหลมเป็นติ่ง โคนใบทู่ เส้นกลางใบ ตรงทางด้านบนเป็นร่อง และบริเวณตรงกลางแผ่นใบร่องมีสีแดง ทางด้านล่างเส้นกลางใบนูนสีเขียวเช่นเดียวกับแผ่นใบ คือเขาบอกว่าเส้นใบเป็นสีแดง มันเป็นแดงเรื่อยๆจริงๆนะคะ ถ้าสังเกตดีๆก็จะเห็นความแดงเรื่อยๆของเขา แล้วก็ด้านหลังใบเป็นสีเขียวปกติเลยนะคะ การใช้ประโยชน์ใช้เป็นสิริมงคลกับร้านค้าบริษัทสถานเริงรมย์และเป็นเมตตามหานิยมได้อย่างดีเลิศ ก็คือจุดสังเกตของเขาก็คือ การออกของใบเป็นสองข้างค่ะ ไม่ได้ออกแบบ เวียน รอบต้น แต่ออกเป็นสองข้าง แล้วก็ รากจะเป็นไหลไม่ใช่หัวนะคะ อันนี้เราก็คงยังไม่เคาะหรอกรอให้เขาถึงเวลาของเขาก่อน แต่ก็ค่อนข้างมั่นใจระดับหนึ่งแหละว่า ก็น่าจะใช่ตามตำราเขาอยู่ เพราะว่า ก็ได้มาจากแหล่งที่เชื่อถือได้แล้วเขาก็เลี้ยงมานานพอสมควรนะคะแล้วเหมือนเราก็เคยเห็น ประมาณนี้แหละ นะคะก็เลยเอามาเล่าสู่กันฟังว่า ว่านที่เรามีอยู่ในมือตอนนี้กับในตำราเหมือนหรือต่างกันยังไงแล้วเราก็เพิ่งรู้ว่าจริงๆที่เขาเรียกว่าดอกทองสุวรรณหงส์ ที่เราสงสัยอยู่เห็นพวกเซียนๆเขาเรียกกันที่แท้ มันอยู่ในตำราของอาจารย์โอภาสขอบเขตว่าเป็น ดอกทองตัวผู้เนาะหรือวงเล็บสุวรรณหงส์ ก็ เป็นข้อมูลเบื้องต้นเล็กๆน้อยๆที่เอาไว้ เปรียบเทียบ แล้วก็ศึกษาเพิ่มเติมเกี่ยวกับว่านดอกทองนะคะพอดีมีอยู่ในมือก็เลยลองเอามาเทียบเคียงดูซะหน่อยก็วรากรสมุนไพรก็ขอจบเรื่องราวย่อๆของว่านดอกทองตัวเมียเพียงเท่านี้นะคะขอบคุณมากค่ะ